ท้าวสักกะเลยบอกว่าอาตมาจะให้พรละเนาะให้อายุวันนะสุขท่านก็บอกว่าโอ้สิ่งนี้มันได้อยู่แล้ว เห็นไหมฉลาดไหม สิ่งนี้มันได้อยู่แล้วจากการที่ กระผมได้ให้ของแก่ท่านถูกไหมอ่าได้ให้ของแก่ท่าน ท่านก็เลยถามว่าแล้วอย่างนั้นท่านอยากได้อะไร ท่านอยากได้อะไร อยากได้อะไร ท่านบอกว่า อยากได้คือ ตอนนี้ท้าวสักกะมาเต็มที่เลยลูกมาเป็นรูปท้าวสักกะแล้วไม่ใช่คนแก่แล้ว รูปงาม มาก นะมารูปงามมาก ถามว่า ขอให้ท่าน อย่าได้มา ให้กระผมได้เห็นอีก ทำไมอ่ะ ทำไมไม่อยากเห็นท้าวสักกะตอบได้ไหม รูปรูปเป็นไงท้าวสักกะรูปงามหรือไม่งาม รูปงามมากแล้วถ้าเห็นแล้วใจมันปกติไหมลูก เก่งมากไหนใครตอบว่าใจไม่ปกติยกมือ โอ้โหนี่ไงยายถึงบอกว่ามีแต่คนฉลาด อ่าใจไม่ปกติลูก พอใจไม่ปกติจิตมัน อยากที่จะเป็นท้าวสักกะไหม ก็เลยรักษาศีลได้ดีไหม ไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราจะเห็นว่าคนฉลาดเท่านั้นนะลูกที่พอฟังแล้วลูกสามารถโต้ตอบได้ โอเคไหมลูกนะส่วนใครที่ฟังแล้วโต้ตอบยังไม่ได้ก็ต้องฝึกนะลูกนะ เราตกลงปัญญาฝึกได้ไหม ความดีฝึกได้ไหม คนฉลาดฝึกให้ฉลาดยิ่งขึ้นได้ไหม คนมีศรัทธาไหนตอนนี้ใครใจผ่องใสบ้างยกมือ ใจแบบรู้สึกอิ่มเอิบใจถึงแม้ว่าถูกยืน ไหนโอ้โหข้างหลังโบกมือเลย ว่าใจผมบ้างยกมือ มีไม่กี่คนเองผ่องใสเนาะ ตกลงใจที่ผ่องใส เป็นใจที่ดีมาก เป็นใจที่ดีอันดับแรกนะลูกนะเป็นใจที่ดีอันดับแรกถ้าไม่มีใจดีอันดับนี้จะมีปัญญาได้ไหม ไม่